สวัสดีค่ะ พวกเราทีม TYPE TWO นะคะเอ่อเป็นนวัตกรรมเครื่องหักแอมยาค่ะ โดยดิฉันนางสาวเนื้อไทยผิวอ่อนดีค่ะ
ผมนายธนภัทรตั้งสถิรภักดีครับ
มหาลัย มหาลัย ดิฉันนางสาววนิสาพงษ์พมรค่ะ วิทยาลัยบรมราชชนนีกรุงเทพและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ ค่ะ ซึ่งโดยปกตินะคะ ก็คือการหักแอมยาเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ ก็คือจะทำให้เกิดปากฉลาม แล้วก็ทำให้หักบาดมือนะคะ พวกเรานะคะจึงคิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุนี้ค่ะ
ค่ะ โดยเครื่องหักแอมยาอันนี้นะคะจะเอ่อทำการบากแอมยานะคะ โดยเป็นรอยแล้วก็นำแอมยานะคะมาหักข้างนอกนะคะ โดยที่แอมยาที่เราหักออกนะคะ จะไม่เกิดปากฉลามอะค่ะ
ชิ้นงานของเรานะคะก็คือจะช่วยลดอุบัติเหตุในส่วนที่จะช่วยแอมยาเนี่ยหักบาดมือได้ค่ะ